เอาละครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกมโปเกมอน Gamma Emerald ครับ เอาละหลังจากที่ผมพยายามอัด part 2ไปหลายละลอกมากเลยนะฮะ ก็คือเล่นได้นิดเดียว bug ค้าง bug ค้าง bug ค้างแบบ Unlimited Blade Work กันเลยทีเดียวครับ ตืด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  โอเค แบบนี้ก็ทำการ กด Q ปาบอลซะเลย เออ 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 อันนี้สู้หนอนตัวเดียวนะเว้ย สู้โคตรนาน โอเค ขอ save ไว้ก่อน ฮิวไม่พอต้อง save ด้วยนะทุกคน ต้อง save บ่อยๆด้วย โอเค save แล้วใช่ไหม โอเค หวังว่าจะ save แล้ว โอเค โคดักครับผม ตัวนี้เราแพ้ทางฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร สู้ได้ Quick Attack ควรครับ Quick Attack โอเค โอ้เวล up กระจุย ยิ่งมีโปเกมอนเยอะยิ่ง ตอนที่สู้ได้ level up ยิ่งนานนะเนี่ย โอเค ไปครับ Let's battle versus Team Magma ครับ ส่งโลคอนไหมผมเราแพ้ทางเนาะ ไม่ใช่ดิ เราตีไม่ค่อยเข้านะฮะ Quick Attack Flamethrower ครับ โอ้โห แรงเวอร์เวอร์เลย โอ้โห ภาพตัดเลยคราวนี้ โอเคครับ ไก่ข้างหน้าล่างแล้วครับผม เราต้องเก็บเวลจริงๆนะครับผมนะ ก็คือตอนเนี้ยผมเคยไปสู้กับเทรนเนอร์ที่อยู่ข้างหน้าแล้วครับผม มันใช้โปเกมอนเลเวล 18 นะครับผม ซึ่งเราชนะมันไม่ได้ฮะ <laughs> โอเคนะครับ เราต้องทำการเก็บเวลให้พัฒนาร่างกันก่อนเนาะ มีอีกตัวหนึ่งพัฒนาร่างครับ มา เราต้องพัฒนาร่างก่อนถึงจะสู้ได้ โอเค ตัวนี้ขั้นต่อไปต้องใช้หินน้ำแล้วนะครับ โอเค โอ้โห โอเค เอมเบอร์ โอเค อ่ะฮิวครับ ตอนนี้เก็บเวลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ หวังว่าจะสู้กับเทรนเนอร์ข้างหน้าได้นะเราตัดช่วง สู้ก่อนหน้านี้ทิ้งแล้วกันครับผมเพราะว่ามันหนึ่ง battle มันนานเนาะ มันนานฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไว้ <coughs> โหดักครับผม อาการโควิดก็นะ Quick Attack ครับ Quick Attack ครับ โอเคสู้ เนี่ยแหละ มันนานให้ได้ EP เนี่ย มันบอกทีละตัว มา เนี่ยทีมแมกมาครับผม มา ตอนนี้เราพัฒนาร่างแล้วครับมาสู้กับมันนะ ขอใช้โลคอนเวล18แล้วผมโคตรเยอะเลยฮะ เราของเราเวล16นะครับผม Quick Attack Flamethrower ครับโอ้ติด burn ในดอกแรกเลยเหรอ โอ้ยังโกงเลย โอ้โห Quick Attack Flamethrower ครับ โอ้โห burn เนี่ย การติด burn มันทำให้ลดพลังโจมตีด้วยนะ ครึ่งหนึ่ง เอาละพอได้อยู่ คนนี้ไปเก็บเวลมาเขาคุ้มอยู่นะครับผมเพื่อจะมาสู้ตัวนี้ สวิตตัวเลยครับ มา Water Gun ล่วงนะ เรียบร้อย เรียนท่า Air Slash มาเพิ่มครับ โอเค นั่นแหละ พัฒนาร่างอีกตัวหนึ่งครับ น้องจะกลายร่างเป็นตัวอะไรอ่ะ อาทูว่า จากหนอนตัวหนึ่ง สู่ดักแด้และก็สู่ โดคุเกลครับผม ตาสีชมพูเป็นโดคุเกลครับ โอเค แต่ก็ดีอยู่นะครับผมนะ มันดีคนละแบบครับผมนะมีอาเงฮันกับโดคุเกลนะฮะ เอาวิ่งเลยครับ โอเค ชืบ ตัวต่อมาทางนี้ปึ๊บปึ๊บขบวนไปไม่ได้ ต้องผ่านโอ้โหพงนี้ ยาจุดนี้มันอาถรรพ์จริงๆฮะ ถ้าจิ้มโดนคือต้องเจอมอน Ember ครับ มีเงิน 15,000 แล้วว่ะ ข้อเสียของ EP Share เอ้า สรุปแล้วเป็นดูคุเกียวหรือไอไงฮันวะ save ต้อง save บ่อยๆ เมื่อกี้แกน่าเป็นดูคุเกียวตอนนี้ไปดูอีกทีเป็นไอไงฮันเฉยเลย เอายังไงเอาให้ดี ตอนแกล่างไปดูคุเกียว สรุปแล้วเป็นไอไงฮันเนาะ นี่อะไรอะ เอ๊ะ สวัสดี Let's battle ทีมเมกมากต้องการต่อสู้ ส่งปิกาจูมาครับ เวล 20 ผมเวลกระโดดมาเลยฮะ Ember Thunder Shock ครับ Ember ล่วงไหมหนึ่ง เวล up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  ไอ้ฮันเวล up ครับผม ไม่เปลี่ยน ใช้โปเกมอนอะไรอ่ะ ไม่บอกด้วย ปิกาจูครับผม กรอครับผมลดพลังโจมตีครับ Ember Thunder Shock Ember ล่วง เลเวล 20 นะ เท่ากันแล้วนะ เดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ <laughs> โอเค โอ้ได้ 5,600 นะ save สู้แล้วก็ save ทุกครั้งเนี่ย potion โอเค save <laughs> เนื่องจากผมอัดคลิปไปหลายรอบแล้วนะ ไม่สำเร็จสักรอบเลยครับ ติดไปละ ไม่ติด bug ครับผม ติด bug Let's Battle เอาละทีมแมกมาครับ ส่งโปรจิเอน่ามา เสียดายเราไม่มีท่า double kick เนาะ โอเค Ember ได้ฮะ ตอนนี้เวลน้อยฮะ เป็นไงล่ะ No Ember เอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าได้ Air Slash ไม่ใช่หรอ ทำไมไม่เห็นได้ skill เลย หรือว่าต้องไปเรียนต่างหาก โอเค คลิป โอ้ตัวเดิมเลยครับ Ember ครับ มา เดี๋ยวต้องไปเรียนใหม่อีกทีนะ โอ้โห มัน EP มันค่อยๆขึ้น เอาละมา กดเมนูมาครับผม save ก่อนเป็นอันดับแรก <laughs> โปเกมอน นี่ไง let out เช็ค skill นี่ไง skill อะ Air Slash โอเค skill ได้แค่ดูนะผมนะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับผม ลองกดทุกปุ่มแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับผม โอเค ตรงไปเลยเนาะ ทำอะไรเกี่ยวกับ skill ไม่ได้เลยครับ ลองแล้วไม่ work ครับ ไม่สำเร็จครับ ยังอุตส่าห์เห็นอีกเหรอ วิ่งเลยไปแล้วนะ <laughs> โอเค โปจิน่าอีกแล้ว เสียดายครับผมนะ งั้นก็เกมนี้ไม่สามารถเรียน skill ใหม่ได้แล้วนะครับผม <laughs> น่าจะ bug นะฮะ มีโอกาสสูงเลยครับผมที่มันจะ bug นะ โอ้โห มาลอง level up โอ้ย มา Ember อ่ะ มาลอง level up ต่อ โอ้โห เร็วกว่านี้ได้ไหมเลเวล EP ขึ้นน่ะ อะโถเอ้ย ปึ๊บ Ember ไป level up นั่นแหละ1ตัวอ่ะ2ตัว อ่ะ3ตัว อ่ะ4ตัว โอ้โห เนาะคนบ้านเฮา อันนี้ไปไหนอ่ะ โอ้ ทางลับเหรอ ทางลับไปไหนอ่ะ ไปเจอใครอ่ะ สวัสดี เอา Let's battle versus Mori Collab โมลี่คอลแลบใครวะ Quick Attack อควาลิงฮะ ฟื้นฟู HP 7 Quick Attack Water Gun ฟื้นฟู HP เธอละ7 Quick Attack เวล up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  โอเค เพียงแค่เนี้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ ทำที่ไปซะเยอะ เพื่อโมลิคอแลบคนเดียว เขาคือใครไม่รู้ นี่ข้ามมาได้เยอะเลย ข้ามมาได้เยอะเลย ไม่ครับ อ้อมหลังซะเลยไม่ได้ สู้ไหวไหมเนี่ย ข้าม NPC มันตั้งเยอะเลย มา เวล20นะผมพอได้อยู่ Quick Attack ว้า สู้ไม่เท่าไหร่ล่ะ EP ขึ้นอ่ะนาน Flamethrower ครับ มันนานตอน EP ขึ้นนี่แหละ Quick Attack นั่นแหละโอ้โหโคตรนาน My God ไปครับ อาชืบมา Let's battle โอ้ยกราเอน่า เอมเบอร์ อ่ะล่วงดิกราเอน่า โอ้โห เรียนท่าใหม่ไม่มีประโยชน์เลยครับผมการเรียนท่าใหม่ เพราะเรียนไม่ได้ไง โอเค กราเอน่าตัวที่สอง เอมเบอร์ หอนครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองครับ เอมเบอร์ โอเค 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 ดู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  save ก่อน save มัน bug บ่อยมัน bug บ่อย ต้องเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ชึบ โอเค save อีกทีหนึ่ง คือไปกว่าคลิปนี้จะอัดได้Ashes Forest เฮ้ยเราโปเกมอนวิ่งหนีไป โอ้โหครับ เขาเรียกว่า ป่าเถ้าถ่านนะ อะไรอ่ะ มันคือเครื่องอะไรอ่ะสงสัยตั้งนานละ ต้องมีคีย์การ์ด Let's battle ดึงดึง โอ้โห Quick Attack ลาวาเผา Quick Attack โฟกัสในจอยหัวขี้ Quick Attack ติด Critical มา ชืบชืบเวลอัพเวลอัพ เวลอัพ คีบ ชืบ Quick Attack Ember Quick Attack นั่นแหละ ลาวาเผา Quick Attack โอเค ผมสามารถ เปลี่ยน skill ได้ไหมเอาจริงๆ save ก่อน เอาจริงอยากเปลี่ยน skill มากเลย โหได้ skill มาเยอะเลยอะ แต่เปลี่ยนไม่ได้จริงๆฮะ ลบทิ้งเลยไหม ลบนี่ทิ้ง pattern move มันลบไม่ได้อะ ไม่ได้ <laughs> มันทำว่าได้ <laughs> โถ่เว้ย โอเค ไปกันต่อ ผมมีโปรแกรมเร่ง speed ลองดูนะ ลองดูว่า ถ้าเราจะเร่ง speed เร่งได้ไหม โอเค นี่ Gamma Emerald Enable Speed สัก 5 Apply โอ้ มัน speed จริงฮะ 2 พอ อ๋อ โอ้โห เร็ว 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 เร็วจัด เร็วจัด เอ้ย เอ้ย 2 อ่ะ speed 2 เท่าครับผม เอมเบอร์ เอาว่ะ เอมเบอร์ เป็นไง โถ่เอ้ย โถ่ <laughs> speed แม่งเลย เอามา โอ้โห เร็วขึ้น เร็วขึ้น Water Gun นั่นแหละ โอ้โห เวล up เร็วขึ้นเยอะเลย <laughs> ตกโลกเลย <laughs> เป็นไงล่ะ เร็ว เป็นไง speed เกมเป็นไง ตกโลกเลยดิ <laughs>